ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะเพื่อนคลิปนี้มาดูเลขเด่นนะเพื่อนนะ เลขเด่นบนสามสูตรนะเพื่อนนะ ไปดูสามสูตร <coughs> งวดที่ผ่านมาชนสามสูตรนี้ได้ได้ตัวไหน งวดที่ผ่านมามาหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ ชนสามสูตรมาหลักหน่วยได้ตัวเดียวกันนั้นเพื่อนนะ งวดนี้ชนสามสูตรจะไปหลักไหนเพื่อน ชนสามสูตรจะไปหลักไหน อ่ะก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สองสูตรเดินมาปีกว่านั้นเพื่อนนะ สูตรนี้เดิน หนึ่งปีงวดนี้นั้นเพื่อนนะ หนึ่งปี หนึ่งปีสูตรที่อยู่ข้างล่างนี้หนึ่งปีแล้วก็สูตรอยู่ข้างๆนี่หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนเต็มนั้นเพื่อนนะหนึ่งปีกับหนึ่งเดือนเต็ม ไม่ใช่ว่าสาม งวดสี่งวดนั้นเพื่อนนะ หนึ่งปีกับหนึ่งเดือนงวดนี้เป็นงวดที่สองของเดือนของปีนั้นเพื่อนนะของปีที่สอง สูตรที่อยู่ข้างล่างนี่เพิ่งจะได้ หนึ่งปีงวดนี้ห่างกันอยู่สองงวด ปรับให้ดูสูตรเดียวกันนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอาตัวเลขไปชนกันนู่นอีกที่หนึ่ง อันนี้ ผม ทำให้ดูตั้งแต่งวดที่ออกหลังจากร้อยเอ็ดนั้นเพื่อนนะ ร้อยเอ็ดออกหกศูนย์หกนั้นเพื่อนนะอันนี้ก็กลับไปเข้าอยู่กรุงเทพพอดี ไปอยู่กรุงเทพ นี่ งวดแรกมาครบสามตัวบนนั้นเพื่อนนะ เลขหกเลขสองมาหมด ฝั่งซ้ายมือนี่ ผมทำเป็นหลักหน่วยนั้นเพื่อนนะ หลักหน่วยเข้าทุกงวด เข้าหน่วยทุกงวดงวดที่ผ่านมาก็เข้าหลักหน่วยงวดที่ผ่านมามาครบสามตัวบน งวดนี้ ผมดูแล้วหลักร้อยไม่น่าจะมาน่าจะมาครบสองตัวบน จะพอสูตรฝั่งซ้ายมืออันนี้ให้ดู เป็นเลขเด่นกว่านั้นเพื่อนนะสูตรฝั่งซ้ายมือนี้ปักหลักอยู่หลักหน่วยอย่างเดียว ว่างวดนี้ผมชนได้หลักหน่วยตัวเดียว คลิปนี้ผมให้ดูเด่นบนนั้นเพื่อนนะ เด่นบน เด่นบนสูตรนี้งวดที่ผ่านมางวดงวดแรกมันเข้า เข้าสองตัวนั้นเพื่อนนะเข้าสามตัว แต่สูตรได้สองตัวแต่มาครบสามตัวบน ได้หกด้วยงวดนี้ก็ได้หก แต่หลักหน่วยฝั่งซ้ายมือนี่เข้าทุกงวด อ่ะเดี๋ยวผมจะค่อยๆเลื่อนไปนั้นเพื่อนนะสามสูตร เลขเด่นเข้าทุกงวดนั้นเพื่อนนะ นี่ปากกาจ้อง นี่เลขสองนี่เข้าเข้าสองตัว อันนี้ได้เลขสี่กับเลขสามมาสิบหน่วยหลักร้อยไม่เข้า แต่ไปชนกับหลักหน่วยนู้น มางวดนี้เลขเด่น เลขเด่นได้ ได้เลขแปดเออได้เลขได้เลขหก เข้าเลขหกตัวนี้นั้นเพื่อนนะ นี่ผมวงตัวตัวสูตรนี้อย่างเดียวแต่ฝั่งนี้ผมวง <coughs> ฝั่งนี้ผมวงหลักหน่วยอย่างเดียว ว่าหลักหน่วยอยู่ฝั่งซ้ายมือผมยังไม่ให้เพื่อนดู ผมถ่ายอันนี้ผมถ่ายเลขเด่น อ่ะเท่ากับว่าเลขหกเข้านั้นเพื่อนนะ เลขเก้าเข้าเลขศูนย์เข้า เลขเก้าเลขศูนย์เข้านั้นเพื่อนนะผมไม่ได้วง ผมวงแต่เลขเด่นเข้าสองตำแหน่ง เลขเก้าเข้า หน่วย นี่ผมวงหลักหน่วยมันเข้าสามตัวงวดนี้เฉพาะหลักหน่วยเลขเก้าเข้า เลขเก้าฝั่งซ้ายมือ มาดูงวดนี้เลขศูนย์เข้าเลขศูนย์เข้าสองตำแหน่งเลขเด่น มางวดนี้เลขเจ็ดเข้าสองตำแหน่งสูตรนี้เลขสามตัวมาครบสาม มางวดถัดมาเลขแปดมาด้วยสูตรนี้เลขแปดไม่มีเลขสี่ ได้ ได้คู่หน้าไม่มีคู่คู่หลังไม่มี มางวดนี้ได้คู่หลังนั้นเพื่อนนะได้คู่หลังได้หกกับหกกับสาม หลักร้อยไม่มีมางวดนี้ได้หลักร้อยได้เลขเจ็ดไม่มีเลขแปด ไม่มีเลขแปด มางวดถัดมาได้เลขเจ็ดตัวเดียวไม่มีหลักร้อยหลักสิบ ได้หลักหน่วยตัวเดียว มางวดถัดมาได้เลขแปด ได้หลักสิบด้วย ได้แปดได้สิบว่ามันสาม สามแปดแปด งวดถัดมา ได้หลักหน่วยด้วยได้หลักร้อยด้วยหลักสิบไม่มา เมื่อถัดมาได้เลข สองเลขสามไม่มีเลขห้า ได้คู่ทางนั้นเพื่อนนะได้หลักร้อยก็หลักหน่วย สูตรนี้ สูตรหลักหน่วยเข้าทุกงวด มางวดถัดมา งวดถัดมา ได้สี่ได้หลักสิบ หลักหน่วยเข้าทุกงวดฝั่งซ้ายมือ อ่ะมาดูงวดถัดมา เลขเด่นเข้าสองตัวไม่มีหลักสิบไม่มีสอง อันนี้เลขเด่นหลักหน่วยอยู่ฝั่งหนึ่ง มางวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมา เข้าเลขสองหลักหน่วย อันนี้เลขเด่น อันนี้เลขเด่น สามสิบกว่างวด งวดที่ผ่านมามามาแปด มาแปด มาห้า มาสอง แปดห้าสองมาสองตัว ตัวสูตรนี้ มางวดนี้ สี่ห้าหนึ่ง เพื่อนว่าจะมาไหมงวดหน้านี่ สามตัวเลขสามตัวต้องติด ที่ผ่านมามันติด งวดต่อไปนี่ตัวไหนจะมา <coughs> อ่ะแล้วก็มาดูอีกสูตรหนึ่งนั่นเพื่อนนะ มาดูอีกสองสูตร มาดูอีกสองสูตร อ่ะ ดูเลยเพื่อน อ่ะอันนี้คืองวดแรก สามสามหกนั้นเพื่อนนะ นี่สูตรหนึ่งนี่สูตรหนึ่งผลออกตรงกลาง มาเลขสามเลขเด่นเลขสามมา เลขสี่เลขหนึ่งมาเลขสี่มา เลขเจ็ดมาเลขหกมา เลขศูนย์มา เลขศูนย์มา เลขหกมาที่ผมวงนี่วงแต้มดับนั้นเพื่อนนะแต้มดับสองตัวบน แต้มดับสองตัวบนตัววงนี่ตัววงวงที่วงนี่แต้มดับสองตัวบน ดูสองสูตรได้สามอย่างได้แต้มดับสองตัวบนด้วย เลขเด่นเข้าเข้าศูนย์ เลขเด่น เข้าหกครบสามตัวบน งวดถัดมาหกเข้า สองเข้าครบสามตัวบน หกเข้า ห้าเข้า ติดแต้มดับด้วย แต้มดับสองตัวบนแต้ม แต้มห้าออกแต้มอะไรแต้มหนึ่ง อันนี้แต้มเก้า มาแต้มแปด เลขเด่นเข้าเก้า ติดแต้มดับ แต้มดับก็เข้า เลขสองมาหลักหน่วย เลขเก้ามา สูตรเดียวให้ทำดูหลายสูตรนั่นเพื่อนนะ อ่ะมางวดนี้เลขศูนย์มาเลขเด่น เลขออกแต้มแปดผ่านเลขศูนย์ผ่านเหลือแต่เลขเด่นเข้าหลักร้อย เลขสี่มาครบ ครบสามตัวบน สองมาหนึ่งมาครบสามตัวบนสองมา เลขออก เลขออกแต้มสามแต้มดับของเราแต้มสองผ่าน อย่างงงนั่นเพื่อนนะผมทำหลายสูตรนะมันเลขแต่ละสูตรแต่ละสูตรนี่ทำเป็นหลายอย่างนั้นเพื่อนนะ อ่ะมาดูงวดถัดมา แต้มเจ็ดของเราดับแต้มสามผ่าน เลขเด่นเลขสามเข้าหลักหน่วยเลขสี่เข้าหลักสิบ เลขหกเข้าหลักสิบ ฝั่งนี้ได้สองตัวบน อ่ะเข้าทุกงวดนั่นเพื่อนนะเข้าทุกงวดเลขฝั่งละสองตัวเลขฝั่งละสองตัวแต้มดับผ่านทุกงวดนั้นเพื่อนนะ งวดหน้านี้ ผมทำสามตัวบนลองดูนั้นเพื่อนว่าชุดเดียวผมจะเข้าไหมงวดหน้านี้ งวดที่ผ่านมาออกแปด แปดห้า สอง แปดห้าสองงวดที่ผ่านมาเลขเด่น เลขเด่น เข้าสองผมถึงได้หลักหน่วยสอง งวดที่ผ่านมา ไล่หลักหน่วยสองตัวเดียวงวดที่ผ่านมาหลักสิบผมเอาสี่ใส่ สี่ก็เข้านั้นเพื่อนนะ ต้องเพิ่มอีกแต้มหนึ่ง เลขสี่ผมต้องเพิ่มอีกแต้มหนึ่งถึงถึงจะเข้าเลขที่ออกมานั้นเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาผมเอาผมเอาสี่ สี่สองนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา แต่เลขสี่ผมเข้าต้องเพิ่มอีกแต้มหนึ่งเป็นห้านั้นเพื่อนนะถึงจะเข้าเลขที่กองสลากออกมางวดนี้ สูตรนี้ได้ได้หนึ่ง ได้สี่สูตรนี้ได้สี่ได้ห้าแต้มดับสองตัวบนงวดหน้านี้ งวดพรุ่งนี้ แต้มห้าไม่เอา แต้มห้าไม่เอา หนึ่งปี หนึ่งปี หนึ่งปียี่สิบสี่งวด หนึ่งปีหนึ่งเดือนหนึ่งปีกับหนึ่งงวด เลขเด่น สองสูตรนี้ชนกันเลขสี่ สองสูตรชนกันเลขสี่ สูตรนี้ ก็มีเลขสี่ เลขห้าเป็นรอง เลขห้าเป็นรอง อ่ะอันเพื่อนดู ได้เลขสี่สองสูตรนั่นเพื่อนนะได้เลขสี่ได้เลขสี่สามสูตร ได้เลขสี่สามสูตร ได้เลขห้าตัวรอง ได้เลขหนึ่งตัวรอง ฝั่งนี้ก็มีเลขเลขห้า เลขสี่เลขห้าเลขหนึ่ง เลขสี่เลขห้าเลขหนึ่งได้เลขสามตัวได้สี่ได้ห้าได้หนึ่ง อ่ะ พอดีมีคนมาเพื่อน อ่ะเป็นเลขเด่นนั้นเพื่อนนะ งวดหน้างวดหน้านี่สูตรมันชนกัน สามสูตรเลขสี่ต้องมานานเพื่อนนะ งวดที่ผ่านมาชนสามสูตรเลขเลขสองมาเลขแปดมา ผมว่าสามสูตรชนกันได้เลขสี่ตัวเดียวผมว่าสี่ต้องมา สี่ต้องมานั้นเพื่อนนะ บนผมว่าสี่ต้องมาถ้าสี่ไม่มาตัวรองต้องมา ตัวรอง ก็สามสูตร ตัวรองนี่ตัวรองนี่สองสูตร ตัวรองนี่สองสูตร ตัวเด่น งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมา ผมว่างวดนี้สี่ต้องมานั้นเพื่อนนะ ผมว่าสี่ต้องมางวดนี้ จะสี่จะมาหลักไหน อ่ะ คลิปนี้เอาเท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกคน เพราะฉะนั้นผมจึง ได้ชุดเดียวนั้นเพื่อนนะสามตัวบนผมได้ชุดเดียว ได้ชุดเดียว ผมว่าถ้าเลขสี่มาผมได้สามตัวบนชุดเดียว ว่าผม เอาสูตรสองตัวบน สามสูตรสี่สูตรมาจับชนกันเสร็จแล้วเหลือเลขแค่สองสามตัวนั้นเพื่อนนะ เหลือเลขแค่สามตัวผมเอาตัวนี้ไปใส่อีกตัวหนึ่ง ครบพอดีนั้นเพื่อนนะ ครบพอดี หลักร้อยผมชนได้ตัวเดียวหลักสิบผมชนได้ตัวเดียวหลักหน่วยผมชนได้ตัวเดียวแต้มสามตัวบนผมได้ตัวเดียว ผมจับชุดเดียวนั้นเพื่อนนะงวดต่อไปเนี่ย งวดพรุ่งนี้นี่อีกยี่สิบกว่าชั่วโมงเนี่ยเพื่อน อ่ะ คลิปนี้ก็เท่านี้เพื่อนเพราะว่าผมถ่ายชุด สองตัวบนถ่ายได้ สองสามวันแล้ว เดี๋ยวผมจะโหลดให้ดูนะเพื่อนนะเพราะผมยังไม่โหลด ผมจะโหลดชุดนู้นกับชุดนี้ไปพร้อมกันว่าผมโหลดเพื่อนๆไปแล้ว เลขมาล้านเปอร์เซ็นต์ของเราผมก็โหลดเพื่อนก็ได้ดูไปแล้วอันนี้ผมมาถ่ายวันนี้อีกตอนเย็นของวันนี้พรุ่งนี้หวยออก อ่ะ คอยดูเพื่อนคอยดูว่าเลขเด่นตัวนี้ จะมาหลักไหน ผมมั่นใจว่าเลขตัวนี้ต้องมา เลขตัวนี้ต้องมา ผมมั่นใจว่าเลขตัวนี้ต้องมา ผมไม่ได้วงสวยเหมือนบางช่องเขานั้นเพื่อนนะผมมาดินสอเขียนนั้นเพื่อนนะ ดินสอเขียน ตัวเด่นผมว่ามั่นใจว่าเลขสี่ต้องมาตัวรองเลขห้า อยากได้ก็จับไปเลขหนึ่งอยากได้ก็จับไปแต่ผมจะจับเลขสี่ ผมไม่ได้ฟันธงนั้นเพื่อนนะผมพูดความจริง อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อนขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ